กรณีศึกษา การสืบค้นการวิจัย งานวิจัย เรื่อง การปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อความเป็นธรรมในสังคม ได้รับรางวัลงานวิจัยดีเด่น สกว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป้าหมายของการวิจัยในครั้งนี้ คือ เพื่อสร้างองค์ความรู้และความตระหนักของสังคม ให้เห็นความสำคัญของการสร้างความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจและสังคม โครงการนี้ประกอบด้วยโครงการย่อยสองโครงการ ได้แก่ โครงการการทำแผนที่และกายวิภาคของผลตอบแทนส่วนเกินทางเศรษฐกิจที่เป็นต้นตอของความเหลื่อมล้ำ และโครงการศึกษามาตรการการคลังกับความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจและสังคม ข้อค้นพบจากการศึกษาผลตอบแทนส่วนเกินทางเศรษฐกิจ หก กรณี ได้แก่ หนึ่ง โครงสร้างภาคธุรกิจ พบการกระจุกตัวของโครงสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีอำนาจเหนือตลาดและเหนือการกำกับดูแลของรัฐ สอง การแทรกแซงตลาดสินค้าเกษตรทำให้รัฐเป็นผู้ค้าสินค้าเกษตรรายใหญ่ สร้างโอกาสให้นักธุรกิจการเมืองต่างตอบแทนพ่อค้าที่เป็นหัวคะแนนหรือธุรกิจของพรรคพวก รัฐขาดทุนจากการแทรกแซงสินค้า หก ชนิด สาม ระบบสัมปทาน เกิดผลตอบแทนส่วนเกินในเกือบทุกขั้นตอน โดยการล็อบบี้ ให้เงินสนับสนุนทางการเมือง เชิญเจ้าหน้าที่ที่พ้นตำแหน่งมาเป็นกรรมการบริษัทผู้รับสัมปทานเป็นต้น สี่ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ผู้เสนอราคากีดกันคู่แข่ง สมคบกันเสนอราคาสูงกว่าที่ควร รัฐสูญเสียงบประมาณอย่างน้อย สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทต่อปี ห้า การใช้อิทธิพลในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ การออกหนังสือเกี่ยวกับการใช้หรือการครอบครองที่ดิน จะถูกถ่ายโอนไปสู่การออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่นายทุน นักธุรกิจในพื้นที่ที่ควรเป็นที่อนุรักษ์ หก ผลตอบแทนส่วนเกินของผู้เกี่ยวข้องในตลาดหลักทรัพย์ จากการที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรับภาระค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมการขายและจากการทุจริตกระทำผิดต่อพระราชบัญญัติ ชุดโครงการนี้ได้รวบรวมข้อมูลจากการศึกษาและต่อยอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการแสวงหาผลประโยชน์ในระบบเศรษฐกิจไทยไว้ได้ค่อนข้างรอบด้านและทันสมัย มีการสืบค้นงานวิจัยทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ มีข้อมูลจากอดีตถึงปัจจุบัน จึงเป็นแหล่งความรู้สำคัญที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในระดับหนึ่งสำหรับนักวิชาการด้านนโยบายสาธารณะสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะศึกษาเศรษฐกิจการเมืองในเชิงประจักษ์และสำหรับผู้กำหนดนโยบายหรือนักการเมือง งานวิจัย เรื่อง ยาสีฟันสมุนไพร ต่อมภาวะเหงือกอักเสบของผู้ป่วยเบาหวาน ได้รับรางวัลงานวิจัยดีเด่น สกว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ข่าวที่รู้ลุ้นกันนะคะ ไปดูนะคะยาสีฟันสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานคือปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคเบาหวานเขาจะมีปัญหามากๆเลยนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าในยาสีฟันนั้นมักจะมีสารให้ความหวานนั่นเองนะคะเขาก็เลยมีการคิดค้นขึ้นมายาสีฟันสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานทำจากเปลือกมังคุดนะคะ
อืม โอ
น่าส้นใจมากไปติดตามค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเช้าๆอย่างนี้ตูนมีสาระดีๆมานำเสนอค่ะแต่ก่อนอื่น ตูนขออนุญาตแปรงฟันก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม สดชื่นมากเลยค่ะแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ายาสีฟันที่ตูนใช้วันนี้มีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปฟังคำตอบจากคุณหมอผู้คิดค้นยาสีฟันสูตรนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ คุณหมอคะยาสีฟันชนิดนี้มันมีความพิเศษกว่ายาสีฟันชนิดอื่นๆยังไงบ้างคะ
คือยาสีฟันอันนี้นะคะเป็นยาสีฟันตัวแรกนะคะที่ได้รับการพิสูจน์นะคะใน
ค่ะ
ผู้ป่วยเบาหวานจริงนะคะน้ำตาลที่อยู่ในเลือดนะคะส่งผลให้น้ำตาลที่อยู่ในน้ำลายขึ้นตามน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเพราะฉะนั้นในช่องปากเขาก็จะเกิดปฏิกิริยาเช่นเดียวกันนี้นะคะก็คือมีการอักเสบนะคะมีเชื้อติดเชื้อง่ายแล้วก็มีอนุมูลอิสระแล้วก็มีแผลก็หายยากตอนนี้นักวิทยาศาสตร์นะคะเพิ่ง
ค่ะ ค่ะ
พิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่า กระดูกที่รองรับรากฟันนะคะที่เราเรียกว่าเบ้ากระดูกฟันนั้นเนี่ยนะคะสามารถละลายเองได้นะคะด้วยปฏิกิริยาของน้ำตาลที่สูงในกระแสเลือด
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยมีปัญหาโรคเหงือกก็จะทำให้เขาได้เป็นมากในที่สุดเขาก็จะสูญเสียฟันนะคะและผู้ป่วยเหล่านี้เวลาจะถอนฟันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะ
ค่ะ การคิดค้นยาสีฟันสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานได้แรงบันดาลใจมาจากการที่คุณหมอเคยรักษาคนไข้เบาหวานที่มีแผลในช่องปากและลุกลามไปจนติดเชื้อในกระแสเลือดจนเกือบเสียชีวิตจึงพยายามค้นคว้าวิจัยนานนับปีโดยเลือกสมุนไพรหลายชนิดที่มีสรรพคุณเสริมฤทธิ์กันกระทั่งได้ยาสีฟันหลอดนี้ที่มีสารสกัดจากสมุนไพรถึงสิบสองชนิดค่ะส่วนผสมหลักก็คือสารสกัดจากเปลือกมังคุด
ที่เราเลือกเปลือกมังคุดเนี่ยเพราะว่าเปลือกมังคุดมีงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศรองรับมากมายนะคะว่ามีคุณสมบัติต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระรักษาแผลและต้านเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นจึงตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพในช่องปากได้
นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมสรรพคุณช่วยระงับกลิ่นปากทั้งใบแมงลัก ใบโหระพาใบพลู และมะแขวนพืชพื้นเมืองหายากที่มีแต่ในภาคเหนือ เพราะต้องปลูกเหนือระดับน้ำทะเลถึง เจ็ดร้อย เมตร และสมุนไพรอื่นๆ อย่างใบบัวบก ช่วยต้านการอักเสบ มะขามป้อม ลดการอักเสบของเหงือก เพราะมีวิตามินซีสูง และผักหายากอีกชนิดหนึ่งคือผักคาดหัวแหวน มีฤทธิ์ทำให้ชา ช่วยป้องกันฟันผุ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน แต่มีปัญหาโรคเหงือกหรือฟันผุ ก็ใช้ยาสีฟันชนิดนี้ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว ที่ให้ทุนสนับสนุนงานวิจัยดีๆ และมีประโยชน์เช่นนี้
น้องตูนลองชิมดูนะคะประสิทธิภาพของพืชสมุนไพรที่เรานำมาใช้ในยาสีฟัน
ค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะผักคลาดหัวแหวน
ผักคราดหัวแหวนค่ะ
งั้นตูนขออนุญาต
มีฤทธิ์ทำให้ชาค่ะเชิญเลย
ชิมก่อนนะคะ ว่าชาจริงไหม ร้อนแรงมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ความรู้ทั้งเรื่องยาสีฟัน แล้วก็เรื่องสมุนไพรพื้นบ้านของไทยนะคะ ถือว่าได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้ตูนและคุณหมอคงต้องขอลาไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย คุณหมอคะ หนูว่าตอนนี้ไหวแล้ว
งานวิจัยชิ้นนี้ผู้วิจัยสืบค้นข้อมูลพืชสมุนไพรชนิดต่างๆจำนวนมาก โดยศึกษาถึงคุณสมบัติทางวิทยาศาสตร์และคุณค่าของพืชหลากหลายชนิด เห็นได้อย่างชัดเจนว่าผู้วิจัยมีความสามารถในการสืบค้นเป็นอย่างมาก โดยเริ่มจากการสืบค้นศึกษาข้อมูลจากภูมิปัญญาของไทย แม้ยังไม่มีงานวิจัยรองรับ รวมถึงการค้นคว้าวิจัย สิทธิบัตร ที่ช่วยให้นักวิจัยนำการวิจัยในระดับห้องปฏิบัติการมาขยายผลสู่ภาคธุรกิจ นอกจากนี้งานวิจัยทำให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของสรรพคุณของพืชสมุนไพรไทยที่ยังมีการศึกษาอยู่น้อย และไม่มีการศึกษาในสมุนไพรที่คัดเลือกมาศึกษาบางชนิด ผู้วิจัยสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในวงกว้าง ในการนำพืชสมุนไพรไทยมาต่อยอดเชิงพาณิชย์ และก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม เช่น น้ำยาบ้วนปาก ลูกอม ผลิตภัณฑ์อาหาร และเครื่องสำอาง